สวัสดีครับเก่ง พี ซี Gamer ขอนำทุกท่านมารับชมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายนครับเชลซีเปิดถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการเยือนของลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้แข่งจริงตามเวลาประเทศไทย ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับหรือว่าสี่ทุ่มครึ่งนะครับตามเวลาประเทศไทยบ้านเรานะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับเราเคยทำทั้งสองทีมดวลกันมาแล้วด้วยนะครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับซึ่งเกมนั้นเชลซีชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ใน part ที่หนึ่งวันนี้ต้องจับตามองครับฝั่งกองหน้าตัวเก่งของเชลซีเป็นทีโมไวเนอร์ส่วนฝั่งของลิเวอร์พูลเป็นโรเบโตฟิมิโนที่จะได้วัดคมกันในวันนี้เลยครับบทสุดท้าย เก้าสิบนาทีจะจบลงอย่างไรครับมาชมเกมคู่นี้กันที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะ ครับ
Thank you, Stamford Bridge.
นะครับ
Enjoy the game.
ใน เก้าสิบนาทีคู่นี้นัดที่สองอย่างเป็นทางการของพรีเมียร์ลีกอังกฤษชนะมาด้วยกันทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านเชลซีเกมล่าสุดที่เล่นกับไบรตันพวกเขาชนะมาได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วส่วนลิเวอร์พูลก็เล่นในบ้านชนะลีดส์มาได้สี่ต่อสามปีนี้พรีเมียร์ลีกยิงประตูกันเยอะมากนะครับตั้งแต่เกมแรกๆเลยมาดูว่าสองทีมนี้เจอกันในช่วงที่เปิดมานัดที่สองแล้วก็จะทำผลงานได้ ดีสู้กันได้สนุกมากน้อยเพียงไรเลยครับเชลซีได้เริ่มก่อนนะครับวันนี้สามในรุกเชลซีเนี่ยจะเป็นทิโมไวเนอร์ฮาคิมซีเยกแล้วก็คริสเตียนพูลิซิชแล้วครับบอลอยู่ที่ฮาเวสจอร์จิโยข้ามมาที่ซีเยกแล้วครับเกี่ยวได้แล้วหนีหลบสั้นดีดมาที่แวนเนอร์โอ้โหติดโกเมก่อนฟานไดเคลียร์ครับมาโอ้โยนกดดันเร็วเลยนะครับฮาคิมซีเยกครับโอ้ลิเวอร์พูลยังตั้งตัวไว้ได้นะครับเกือบจะเสียท่ากับเชลซีเหมือนกันดูฟิมิโน กลับมาได้ครองบอลบ้างครับมานี่คืนที่ฟาบินโย โอ้จังหวะเปิดของซีเยกน่ากลัวเลยครับรับให้ซาร่าบังไว้ครับแฮตทริกมาจากเกมแรกครับซาร่าฟาบิโอให้ที่ซาร่า เทรนได้เติมมาแล้วนะครับรับต่อจากซาร่าแล้วเปิดมาที่ฟิมิโนติดอัสปิริกเวต้าเลยครับมงได้แล้วช่วยกันเคลียร์ก่อนครับชิลเวล ซาร่าวิ่งควบตามมาเก็บโอ้โหถึงก่อนแวร์เนอร์เลยครับเอา บอลกลับมาครองได้ต่อครับลิเวอร์พูลเชลซีเสียบอลไปแล้วก็โอ้ลิเวอร์พูลพยายาม กดดันเข้าใส่เจ้าบ้านเลยครับวางไว้กับซาร่าชิลเวลเจอซาร่ามาตวัดถึงฟิมิโนโอ้โหเคลียร์ได้ครับว่านี่ของเชลซีไวเนอร์จังหวะได้ย้อนของเชลซีบ้างไวเนอร์เกี่ยวสุดท้ายติดโกเมสโอ้เกมเร็วเลยนะครับคู่นี้ฟาบิโย ฟาบินโยเจอขวางไว้ต้องมางซ้ายที่โรเบอร์สัน ให้ต่อที่มาเนี่ย เจอเตียโกซินวานะครับไปทุ่มของลิเวอร์พูล โอ้ชนะมาด้วยกันทั้งคู่เลยครับแต่ว่า ยิงประตูคู่แข่งนี่ถือว่า โอ้ทำได้เยอะทั้งเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลเลยนะครับเป็นบอลของลิเวอร์พูลตุยต่อแล้วมาเนี่ยเกี่ยวได้อันนี้คืนที่วานาดุมโอ้โหช้าเจอเชลซีดักได้แล้ว แกช่องพื้นที่แคบได้เร็วครับที่ คายฮาเวสไปที่ไวเนอร์ขึ้นมาฮาเวสมีทางขวาครับเติมไปแล้วถึงซีเยกแล้วโอ้โหเสียงช็อตยุงเลยครับแม่ขอไปด้วยลืมปิด <laughs> ยุงเยอะโอ้โหแล้วมาช็อตนี้ว่า โอ้เป็นจังหวะที่โดนเช็คไลน์เลยครับฮาชิมซีเยกครับพยายามจะสอดไปด้านหลังโรเบอร์สันนะครับเมื่อสักครู่ก็คนพากย์ก็ได้ปิดสวิตช์ไฟช็อตยุงนะฮะ <laughs> ฤดูกาลนี้แฟนๆทั้งเชลซีและลิเวอร์พูลครับคือถ้าถ้าพูดถึงการเสริมทัพเนี่ยทั้งสองทีมก็แตกต่างกันนะครับว่าเชลซีนี่จัดหนักเหลือเกินครับแฟนๆคาดหวังกับทีมของตัวเองอย่างไรบ้างทั้ง ทีมที่เสริมหนักอย่างเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลที่ยังไม่ได้เสริมตัวดังๆเข้ามาร่วมทีมว่าดูวันนี้ของลิเวอร์พูลก่อนฟีร์มิโน่ที่โรเบร์ตสันไปต่อที่มาเน่แล้วครับมาเน่มาเน่จะดวลเจอสอง <laughs> ไม่รอดเอาครับเชลซีรออยู่แล้ว ไอเวสเดนกับซีเยกแล้วไปต่อที่ไอซ์ปิริเกต้าเติมมาทางขวาแล้วเปิดให้กับติโมไวเนอร์ครับ ความขยันนี่ไม่ต้องพูดถึงครับไวเนอร์มาเองทางขวาดวลกับฟานไดเปิดติดแล้ว ได้เตะมุมเลยครับเจ้าบ้านเชลซี วิ่งหาพื้นที่ตลอดนะครับแล้วก็ลงมาล้วงบอลด้วยนะครับติโมไวเนอร์เนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงเลยครับ แทบจะเป็น กองหน้าตัวอิสระของเชลซีเลยก็ว่าได้นะครับพาคิมซีเยกครับเปิดด้วยซ้ายแล้วเล่นสั้นๆกับกองเต้มาในเขตโทษสับโยกมาซ้ายคืนแถวสองมาที่ซีอยากใหม่แล้วเปิดมาตู้บอลตกพื้นครับแม่เข้ามือของอาริซงเบเกอร์ โอ้รอช้าแต่ว่าลึกไปหน่อยนะครับ โอ้นี่ยังสูสีกันอยู่ อาไปคืนมาที่จอร์จินโยจอร์โยไปทางซ้ายที่ชิลเวล รูดิเกอร์พยายามต้องออกบอลเร็วเข้าลิเวอร์พูลขึ้นมาสูงหาช่องจนได้ชิเวลชิเวลมาเลือกที่ฮาเวิร์ดมาโอ้โหฟันไดเกี่ยวเมื่อถึงก่อนนะครับฟันไดอลิซานเดโนครับมาถึงเฮเดอร์สันมาดุม ยี่สิบสี่ทีผ่านมานี่สูสีกันมากนะครับยังสู้กันอยู่ด้านกลางเติมที่เฮเดอร์สันฟาบิโอฟาเฮเดอร์สันมาถึงไวนาดุมนะครับจังหวะเคาะเท้าต่อเท้าต้องแม่นแล้วฟาบินโยโอ้โหแล้วหลุดมาเฮเดอร์สันทางขวาได้ยิงตรงนี้โอ้โห เสาแรกแคป้ายังเสียไว้ได้แล้วครับ โอ้โหจะมาทำสวยของลิเวอร์พูลเลยครับแล้วดู เสาแรกของจอร์แดนเฮเดอร์สัน คือก็ต้องชมรูดิเกอร์ที่ตามมากดดันเฮเดอร์สันเลยครับต้องรีบยิงแล้วเกป้าก็ยืนตำแหน่งดีครับช็อตนี้ต้องชมด้วยครับ โอ้ลิเวอร์พูลได้ทักทายเลยครับช็อตนี้ของเฮเดอร์สันอ่ายังไม่ได้ตัวผู้นำลุ้นต่อจาก จังหวะเตะมุมเลยครับเปิดโค้งมาด้านนอกเคลียร์ไปได้เลยครับ ตามมาเกตต่อไวนาดุม ยังดีที่โอบอลมาเข้าทางได้เล่นต่อนะครับไวนาดุมเกือบจะพลาด เทรนให้กับซาร่าเจอบีบอยู่สามไวนาดุมมาเองแล้วเปิดพุ่งพุ่งมาเองแล้วโมงมาแถวสองกองเต้กับได้ครับ ที่ ฮาเวิร์ตเล่นกับซีเยกซีเยกพยายามฉีกหนีโรเบอร์สันมาก่อนจะไต่เส้น โอ้โหล็อกเออล็อกโรเบอร์สันไม่ได้ครับเสียบอลซีเยก แล้วเฮเดอร์สันให้กับซาดิโอมาเน่จะได้ดวลกับไอซ์พิริเกต้า มาเน่ก็เจอไล่บี้เหมือนกันเลยครับโรเบอร์สันเปิดมาถึงเฮเดอร์สันแล้วคืนมาเน่ฟาบิโออยากได้อยู่ลิเวอร์พูล เฮเดอร์สันเฮเดอร์สันพลิกมาเลยครับต่างซ้ายหยอดไปที่เสาไกลเลยได้โขกโอ้โหชนคานมาเกบ้านโอ้แล้วมงเคลียร์ ดูความนิ่งครับตอนนี้ของลูดิเกอร์นะครับโอ้โหลิเวอร์พูลว่าได้โขกแล้วบอลไปชนคานครับคือข้ามเจป้าไปแล้วว่ายังขึ้นนำไม่ได้ครับโอ้โหทีมเยือน ต้องต้องชมลูดิเกอร์ที่มาแก้ไขสถานการณ์ได้ดีเมื่อสักครู่ครับตั้งกับเจป้า ลิเวอร์พูลเริ่มเร่ง speed เร็วมากขึ้นนะครับ เชื่อว่าสกอร์ที่พวกเขาต้องการทั้งสองทีมเนี่ยหนึ่งประตูนี้ตัดสินเกมนี้ได้เลยนะครับ โอ้เล่นกันสูสีมากครับโอกาสจังหวะที่มีต้องเน้นๆเปิดติดครับบล็อกได้ดีเอาเวสออกเร็วที่เซียก ช้าไปแล้วครับโรเบิร์ตสันก็ไล่บี้ โอ้โหเป็น สามสิบหกนาทีนี่ระทึกเลยนะครับ โอกาสใกล้เคียงเป็นฝั่งลิเวอร์พูลที่เกิดขึ้นก่อนเมื่อสักครู่นะครับโอ้โหได้ขึ้นโมงแต่ว่า โชคร้ายนะครับบอลไปชนคานกระดอนตั้งมาก็ทางลูดิเกอร์แล้วก็หม่งให้กับเจป้านะครับ วางยาวๆมาโอ้โหไวนาดุมดักไว้ได้ครับมานี่คืนตอนนี้ลิเวอร์พูลเริ่มคุมสถานการณ์ได้ดีกว่าเชลซีแล้วนะครับกลับมาครองบอลได้ตามที่พวกเขามาสร้างความกดดันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เลยครับ วานาดุมอ้าวแล้วจับลั่นครับโอ้โหเสียแล้วดูไวเนอร์ลงมาล้วงเองกองเต้เหลือมองเห็นท่าไม่ดีต้องคืนที่เตียโกซินวา เขาใกล้ๆครับไม่ได้ต้องไม่เสียครับเชลซีในครึ่งแรกเหลืออยู่ห้านาทีแล้ว เสียกโอ้โหเจอเป็นสามเหลี่ยมประกบเลยต้องคืน ฮาเวส นี่ครับ เล่นกับไวเนอร์ให้แล้วไปต่อไวเนอร์ดูจะเลือกเลือกยกมาที่เสียกย้อนไปหน่อยครับเสียกต้องคืน ไอสปิริเกต้า เล่นกับติโกซินวาครับใกล้ๆครับโอ้เชลซีก็จะเน้นๆช่วงท้ายๆครึ่งแรกแล้วซีเยก ผมเข้าด้านในแล้วหาช่องที่ ไอสปิริเกต้าจนได้แต่ว่าโอ้โหดูครับยังหามุมเปิดยากแล้วก็เปิดมาโชว์ปั๊บผู้ไอซอนชกไว้ได้ครับมา โอ้เปิดได้น่ากลัวนะครับดูเหมือนจะเปิดยากลำบากครับโอ้โหบอลพุ่ง อันตรายมากครับลูกเปิดของ
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes
ไอซ์ปิริเกต้าแล้ว จอร์จิโน่ก็ออกมา อาเวสได้ จ่ายติดเฮเดอร์สันแล้วฟาไดเบิลเร็วถึงฟาบิโญ
added time.
ฟีมิโน่ทำเวลาครึ่งแรกสองนาทีครับเป็นเกมที่ ว่าเล่นกันได้สูสีมากๆนะครับผัดกันรุกผัดกันรับแล้วก็มีการกันทั้งคู่จบสี่สิบห้านาทีแรกครับ โอ้ที่สแตมฟอร์ดเป็นเกมที่แม้ไม่มีประตูเกิดขึ้นแต่ว่าเล่นกันได้ บันทึกสุดมันเลยนะครับในช่วงสี่สิบห้านาทีแรกครับ เดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนครับเจอกับชมต่ออีกสี่สิบห้านาทีของครึ่งเวลาหลังนะครับผม ถูกใจก็เพื่อนๆที่ติดตามรับชมอยู่ฝากกด subscribe กับแอดมินก็ได้ครับกดไว้ <laughs> อาจจะไม่ได้มาดูทุกวันแต่ว่าถ้าว่างเมื่อไหร่มาดูก็ได้ครับกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปอย่างดีเลยครับผมเห็น <laughs> เพื่อนๆชอบดูแล้วก็มากดไลค์ให้ก็มีกำลังใจในการลุยต่อไปนะครับบางครั้งอาจจะติดพนักงานไปบ้างห่างหายไปบ้างก็ต้องขออภัยนี่คือโอกาสที่น่าจะ โอ้โหได้ลุ้นประตูของลิเวอร์พูลแล้วอีกหนึ่งช็อตที่ไม่มีภาพ replay ให้เราได้ชมกันนะครับ นี่ครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลครับเชลซีสี่สิบแปดลิเวอร์พูลห้าสิบสองคือสูสีมากครับเกินกันเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วครับแล้วเกมข้างหลังกลับมาเริ่มแล้วครับลุยต่อครับ ฝั่งลิเวอร์พูลจะได้เริ่มแล้วครับครึ่งหลัง ดูอีกสี่สิบห้านาทีสามแต้มนี้จะออกไหนครับสำหรับ ผู้มาเยือนหรือว่าเจ้าบ้านเลยครับเอเดอร์สัน แอดมินผู้พากย์บรรยายเป็นแอดมินเก่ง พี ซี Gamer นะครับ มีหน้าที่พากย์อย่างเดียวครับไอ้เรื่องทรงเสื้ออะไรน้องๆเก่งๆเขาหามาให้หมดเลยนะครับ <laughs> ถามแอดมินก็ตอบไม่ได้นะครับ แก่แล้วไม่รู้อะไรพวกนี้นะครับ ลุซาร่าหากคืนเฮเดอร์สันไปที่ ฟาบินโญ ฟีมิโนวันนี้ขยับยากเกือบจะจะเสียลั่นแล้วมานี่มานี่มงชงต่อที่โรเบร์ตสันคืนที่มานี่มานี่เจอทั้งซีเยกแล้วก็อาร์สปิริตากระดกมาในเขตโทษเตียโกซินมาเกี่ยวได้คืนเจบ้าแล้วโอ้โหหัวทิ้งก่อน เอเดอร์สันเก็บได้ครับฟีมิโนดูจังหวะเกี่ยวย้อนซาร่าต้องอยู่ด้านในช่วยเฮเดอร์สันออกมาเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเทรนต์บังอยู่โอ้โหเจอขวางถึงซาร่าคืนเอเดอร์สันซาร่าต้องโอ้โหดูเข้าไปเข้ามาแล้วสุดท้ายครับโอ้โหชิวเวลก็คุมได้ดีนะครับ โอ้ซาร่ายังพลิกไม่ได้ครับวันนี้ สถานการณ์สูสีแบบนี้เนี่ยการเปลี่ยนตัวข้างสนามนี่อาจจะมีผลได้เลยนะครับไม่รู้ว่ากุนซือที่เป็น เอ ไอ จะปรับทัพอย่างไรนะครับหรือว่าดูชุดนี้ไปก่อนด้วยกันทั้งคู่ครับทั้งแฟรงค์นภาแล้วก็เจเกนคล็อปแล้วดูเพชรเปิดโค้งๆมาเห็นมาเอาไม่ถึงบอลโอ้โหเดโกซินวายังบงได้ก่อน โอ้โห เออเดี๋ยวดูช็อตนี้ครับ โอ้โหแม่เดโกซินวาเคป้านี่ไม่ถึงบอลแล้วนะครับเมื่อสักครู่ครับเกือบไปครับเชลซี ลิเวอร์พูลเจาะตรงกลางไม่ได้ครับมันเน้นครอสเข้าไปบ้างนะครับกดดันเชลซีครับเทรนเปิดที่เสาแรกไหมตรงกลางครับมงเคลียร์ได้พูลิสิตแล้วโอ้โหเป็นโกเมสหนุนมาลิเวอร์พูลขึ้นไปเยอะเลยครับฟามินโญมานี่ถึงฟีมิโน่หนึ่งศูนย์โอ้โห มาขยับไปอยู่ทางซ้ายเลยครับฟีมิโน่ครับโอ้ลิเวอร์พูลเอาจนได้ครับออกนำเชลซีเลยครับ ที่เจอกันในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก part ที่หนึ่งเนี่ย ว่าเล่นกับเชลซีลิเวอร์พูลแพ้เชลซีไปหนึ่งประตูแต่ว่าตอนนี้ในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษจำลองแมตช์การแข่งขันนะครับ เกมที่จะดวลกันจริงเนี่ยวันอาทิตย์ที่ยี่สิบกันยายนนี้ครับลิเวอร์พูลขึ้นนำก่อนแล้วครับแต่ว่า ใช่ว่าจะการันตีประตูนี้จะเป็นประตูชัยได้ว่ายังเหลือเวลาอยู่แต่โอ้โหต้องชมครับ โรเบโตฟิมิโน่ครับ โอ้โหดู action ของกุนซือทั้งสองทีมแตกต่างกันชัดเจนเลยครับแฟรงค์ แลมพาร์ด พวกเขาก็วางแผนมาดีในการที่จะเล่นกับแนวรุกของลิเวอร์พูลแต่ว่าพอเสียสมาธิแล้วครับโดนเลยครับนาทีที่ห้าสิบเจ็ดแล้วครับ โอ้ลิเวอร์พูลบุกมานำเชลซีแล้วครับ
Goal for Liverpool,
หนึ่งต่อศูนย์จากโรเบโต ฟิมิโน่นาทีที่ห้าสิบเจ็ด
number nine, Roberto Firmino.
โอ้โหเชลซี ว่ามา พลาดนิดเดียวนะครับจังหวะที่ปล่อยพื้นที่ให้ฟิมิโน่ได้มีโอกาสแล้วครับเราก็โดนเลยครับ แต่ว่าเกมรุกของลิเวอร์พูลก็ไปต่อบอลกันเร็วมากขึ้นในกรอบเขตโทษของเชลซีด้วยนะครับทำให้การแก้เกมเนี่ยน่าจะมีผลมาก ซีเยกหนีฟาโยมาได้แล้วเปิดให้กับแวร์เนอร์โอ้โห เอออลิซงเบเกอร์ อ่านรออยู่แล้วนะครับพอแวร์เนอร์ขยับนี่ก็บอลลอยมาเนี่ยรีบออกไปตัดก่อนเลยครับ มาเน่ให้ครับฟาบิโย รับชมผู้ชมบันเทิงนะครับแฟนๆของเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลครับ ผู้ชนะใน FIFA ยี่สิบ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับทั้งแอดมินแล้วก็เพื่อนๆหลายๆท่านที่รับชมและเข้าใจนะครับ ซีเยกดักได้ก็ทำได้ดีครับเชลซีพลาดครั้งเดียวนะครับเสียประตูเลยนะครับ ไอซ์พิลิเกต้า คองเต้นะครับไบเนอร์ลงมาลงใหม่นะครับต้องต้องสู้กับเวลาที่เหลือคาเวสหลอกได้สวยแล้วให้พื้นที่ว่างที่ภูลิสิตเกี่ยวย้อนกลับมาแถวสองเติมมาช่วยครับจอร์จินโญ่แล้วไบเนอร์มาที่ไคฮาเวสโตไม่ยิงครับแม่จะแต่งเข้าขวาแล้วซัดอีกครั้งนึงโอ้โห หลายจังหวะไปหน่อยเลยครับโอ้โหเชลซี โอ้หลุดมาแล้วแต่งการจะเอาให้ชัวร์นะครับไฮเวิร์ด โอ้โหนี่พวกเขา ทำดีทุกอย่างแล้วครับมีโอกาสลุ้นจังหวะที่เร็วขึ้นกว่าลิเวอร์พูลได้แต่ว่าการตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายของเชลซีแล้วครับ โอ้โห ถ้าตีเสมอได้นี่สนุกเลยครับเวลาก็ยังเหลืออยู่มากพอสำหรับทั้งสองทีมด้วยครับถ้ามีประตูเกิดขึ้นในฝั่งของเชลซี เตียโกซิลวาเอาคืนเลยครับต้องต้องไม่เสียประตูด้วยโดนโดนมานี่บีบเตียโกซิลวาโอ้โห ต้องลงหมุนคือไก่ป้า เปลี่ยนแกนมาที่ซีเยกแต่ว่าไม่แม่นแล้วเสียโรเบอร์สันแล้วครับฟันได วานาดุม โรเบอร์สัน ไปตอนที่ซาดิโอมาเน่เนี่ยครับหนึ่งประตูอาจจะตัดสินเกมนี้ได้เลยแต่ว่ายังไม่หมดเวลานะครับมาดูมาที่มาเน่ให้กับฟีมิโน่เลยมาถึงเอซันเจอเตียโกซิลวาดักครับเชลซีต้องขึ้นมาแล้วครับพูลิสิตบอลย้อนย้อนเสียให้กับเทนแล้วครับโอ้ ว่าพอเร่งนี่ครับพอเร่งจังหวะนี้ก็ความแม่นยำก็ขาดหายไปเลยครับ แล้วก็สถานการณ์กดดันให้พวกเขาต้องรีบด้วยนะครับเชลซี จอร์จินโญ่ อยากได้คืนครับชิเวลหมุนมาแล้วลิเวอร์พูลไล่เยอะครับพื้นที่ว่างๆก็เปิดอีกแล้วแล้วพูลิสิต ติดโซ่ขึ้นมาที่ชิเวลต้องไปเองนะครับทางซ้ายชิเวลแต่งรอ ฮาเวิร์ดฮาเวิร์ดโยกเข้าขวาแล้วเจอเสียบโอ้โหไม่ได้ฟาวครับมาโดนที่บอกก่อนขึ้นมาคอนผู้สินครับ อยู่ใกล้ๆตรงนั้นเนี่ยอาจจะเห็นชัดเจนนะครับ โอ้ยมาที่ เจียบ สไลด์ทำลายจังหวะของไค ฮาเวิร์ตเลยครับฝั่งแนวรับของลิเวอร์พูล เทรนต์เดนคอปบอกว่าสั่งทีมให้ขึ้นไปครับมาตั้งรับเชลซีไม่ได้จะรอเสียประตูแล้วพื้นที่ก็เปิดเหมือนกันซาร่าอยู่ทางขวาแล้วซาร่าเปิดมาย้อนโอ้โหที่ก็ซิมา โผล่ออกมาได้แล้วโรเบอร์สันหนุนไปใหม่ที่มาเน่เลยครับอันนี้จะ จะหลอก อาร์สปิริกเวต้าไม่ผ่านครับเหลือสำหรับเชลซีไม่ถึงสิบนาทีแล้ว หลุนตีเสมอได้ครับเจ้าบ้าน ฮาเวิร์ดกองเต้วิสัยทัศน์ดีครับมาที่พูลิสิต โอ้โหวิ่งมาดีเดจังหวะไว้ก่อนเลยครับ โอ้จ่ายมาต่อที่ฮาเวิร์ดฮาเวิร์ดฮาเวิร์ดหลายจังหวะโอ้โหพลิกสวยแต่ว่าแม่เหมือน การตัดสินใจจังหวะสุดท้ายก็ทำได้ไม่ดีครับโอ้โหตำแหน่งที่ยืนวันนี้ก็เป็นตัวรุกแล้ว การให้บอลช้าเพียงจังหวะเดียวนี้เจอลิเวอร์พูลดักได้ตลอดเลยนะครับ เราทิ้งให้กับซาร่าบ้างจิเบลเกียได้อะครับ เสียทีสุดท้ายสำหรับเชลซี ชิเวล ไหลให้กับพูลิสิตตรงนี้มีเท่าไรต้องใส่ให้หมดแล้วครับพูลิสิตมองมองแล้วเปิดมาที่มาโดตีมาได้หนึ่งหนึ่งมาดูเชลซีครับโอ้โหทิโมแวร์เนอร์เอาเลยครับนาทีที่แปดสิบเจ็ดแล้วครับเชลซีกลับมาได้ โอ้โห ไม่ถ้าเสมอกันนี้ก็ยุติธรรมเลยนะครับอันนี้ที่ตั้งภาคมานี่คือมันสูสีกันนะครับ โอ้โห ว่าถ้าเสมอกันนี้ผมปรบมือให้เลยนะคู่นี้คือคือคือ คือมัน สูสีแล้วโอ้โหโอกาสครับทิโมไวเนอร์ครับจนได้ครับลูกดูลิเวอร์พูลมาพลาด โอ้โหวันอาทิตย์นี้ก็ไปลุ้นกันเลยครับถ้าคู่นี้เสมอกันนะครับ โอ้เฟรนผาดกลับมาได้ครับ เชลซี โอ้ยอดเยี่ยมเลยครับแม่ เอ ไอ สองทีมนี้ปรบมือให้เลยครับแม้จะยังไม่จบเกมแต่ว่าผมพากย์แล้วสนุกเลยนะ โอ้แฟนๆนี้ทายผลกันได้เลยคู่นี้จะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าแต่ว่าก็ยังยังเหลือเวลาอยู่นะครับช่วงท้ายๆ อาจจะลุ้นกดดันลิเวอร์พูลถ้าเสมอแบ่งแต้มก็ถือว่ายุติธรรมเลยครับ ดูว่าทดเท่าไรครับจะแลกไหมหรือว่าทีมจะมีเซอร์ไพรส์ในช่วงท้ายๆอ่าครับลิเวอร์พูลเสียบอลเชลซีตอนนี้กำลังใจ
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
กลับมาแล้วครับ ลุ้นสองนาที สุดท้าย เอาไป เคาะแล้วแบบนี้ก็น่าจะพอใจกับแต้มนี้หรือเปล่านะครับกองเต้ คืนเตียโกซินวา อาคิมซีเยกขาวดีต่อครับทางขวาเอาเติมมาด้วยครับอัสบิลิกต้าจะบอมช่วงท้ายๆแล้วมองมองดูอยู่แล้วเปิดเข้ามาโอ้โหไอโซโชกมาฟานไดเคลียร์ไวเดอร์เกี่ยวสุดท้ายหัวทิ้งมาครับอยู่ที่บุรสิทธิ์แล้ว โอ้บอบอยังไม่นิ่งครับเชลซีลุยต่อกองได้แล้วก็จบเกมโอ้โห ว่าเป็นคู่ที่ อาจจะเสมอกันจริงหรือว่าคุณภาพเหลือล้นจริงๆครับคู่นี้ครับปรบมือให้กับ เอ ไอ ทั้งสองทีมนะครับทั้งเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูล โอ้โห ของจริงนี่ไปดูกันเลยครับอย่าลืมด้วยครับวันอาทิตย์นี้ครับเพื่อนๆที่เป็นแฟนๆพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ อาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายนเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับไม่ดึกมากแฟนๆรอชมกันได้คลิปนี้ถ้าถูกใจฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กับแอดมินด้วยนะครับขอสักหนึ่งร้อยไลค์นะครับ ถ้าเกินนั้นก็ดีเลยนะ <laughs> ก็ เราจะลากันไปด้วยไฮไลท์สำหรับการแข่งขันของคู่เชลซีกับลิเวอร์พูลครับสู้กันได้สนุกมากแล้วก็สมศักดิ์ศรีแล้วครับของ แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุดแล้วก็เชลซีที่มีการเสริมทัพมาเต็มอัตราศึกนะครับวันจริงใครจะได้ลงสนามบ้างก็ไปลุ้นกันในวันนั้นอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยแฟนๆทั้งเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในแมตช์หน้าเกมนี้คงต้องขอลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกนะครับผมสวัสดีครับ โอ้ลูกนี้สวยจริงนะคุณไวเนอร์โอ้โหจะหมดเวลาอยู่แล้วครับสุดยอดจริงครับเสาแรกครับ โอเคนะครับชิลเจอกันเกมหน้าครับ